ประกาศผลการประกวดโรงเรียนจัดการเรียนรู้การสหกรณ์รางวัลพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทโรงเรียนนอกโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองชากประโยชน์บุพการีอุทิศ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ประกาศณวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อะไรที่เป็นสาเหตุทำให้โรงเรียนบ้านหนองชาก ประโยชน์บุพการีอุทิศ ผ่านขั้นตอนการประกวดรางวัลพระราชทาน จนประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งที่เริ่มกิจกรรมดังกล่าวอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ความสำเร็จของโรงเรียนเริ่มจากการตั้งเป้าหมาย โดยโรงเรียนมีเป้าหมายชัดเจนในการคว้ารางวัลพระราชทาน ผู้บริหารและคณาจารย์มีการทำความเข้าใจและเป้าหมายร่วมกัน มีการหารือกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี กรมส่งเสริมสหกรณ์ในการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ ผนวกกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาพิจารณาจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี จากนั้นเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการประกวดโรงเรียนจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ รางวัลพระราชทานนั่นคือ การเตรียมบุคลากรและงานวิชาการให้มีคุณภาพตรงกับเกณฑ์ที่ใช้ในการประกวดได้แก่ หนึ่ง ด้านคุณภาพนักเรียน นักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการสหกรณ์ มีทักษะการทำงานที่สอดคล้องกับอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ สอง ด้านงานวิชาการและกิจกรรมการสหกรณ์ในโรงเรียน โรงเรียนต้องจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ สาม ด้านการบริหารจัดการ เน้นการบริหารคุณภาพงานการสหกรณ์ในโรงเรียน สี่ ด้านความสำเร็จ หรือความดีเด่นของการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ การประกวดโรงเรียนจัดการเรียนรู้การสหกรณ์รางวัลพระราชทาน มีสองขั้นตอน เริ่มจากยื่นเอกสารที่กำหนดให้คณะกรรมการพิจารณาเบื้องต้น พร้อมกับการนำเสนอของนักเรียนในเรื่องการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ โรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกจะเป็นตัวแทนของภาคในการประกวดลำดับประเทศต่อไป โดยประเมินจากสภาพพื้นที่จริงที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ โรงเรียนที่จะได้รับรางวัลพระราชทานต้องมีคะแนนผ่านเกณฑ์เป็นลำดับที่หนึ่ง นอกจากนั้น โรงเรียนบ้านหนองชากประโยชน์บุพการีอุทิศ ยังจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนหลากหลาย เช่น หนึ่ง กิจกรรมร้านค้า เพื่อจัดหาสินค้าที่สมาชิกต้องการ หรือรวบรวมผลผลิตของสมาชิก เป็นสินค้าที่จำเป็น มีคุณภาพ และราคายุติธรรม มาจำหน่ายแก่สมาชิก สมาชิกใช้ประโยชน์จากสินค้า และได้รับเงินเฉลี่ยคืนจากยอดซื้อสินค้า โรงเรียนต้องการให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการขายสินค้า การลงบัญชีอย่างง่าย การบันทึกยอดซื้อสินค้ารายวัน สมุดเงินสด และการเช็คสินค้า ฝึกให้มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบและแบบแผน มีความรับผิดชอบ และฝึกการตัดสินใจ สอง กิจกรรมออมทรัพย์ วัตถุประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้ เพื่อให้นักเรียนเก็บออมทรัพย์ระหว่างเป็นนักเรียน เสริมความเข้าใจเพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนมีนิสัยรักการออม รู้จักการประหยัด อดออมไม่ฟุ่มเฟือย มีวินัย ในการใช้จ่าย มีสัจจะกับตัวเอง นักเรียนได้ฝึกการลงบัญชีคุมยอดเงินฝาก ลงบัญชีถอนเงินฝาก และคิดดอกเบี้ยเงินฝาก สาม กิจกรรมการผลิตได้แก่ การปลูกพืชสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งให้นักเรียนทำการเกษตรหรืองานฝีมือร่วมกันในโรงเรียนหรือที่บ้าน เพื่อเสริมความเข้าใจเรื่องการสหกรณ์ กิจกรรมนี้จะฝึกให้นักเรียนคิดอย่างเป็นระบบ มีความขยันหมั่นเพียร ฝึกให้มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันแบบสหกรณ์ ฝึกให้มีการวางแผนการผลิต รู้จักการลงทุนเพื่อการผลิต การแปรรูป การจำหน่าย การลงบัญชีซื้อขาย การบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม และฝึกให้มีความรับผิดชอบ สี่ กิจกรรมสวัสดิการ เพื่อให้บริการในสิ่งที่เป็นความรู้ หรือสิ่งที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันแก่นักเรียนเป็นส่วนรวม เป็นการสร้างนิสัยการค้นคว้า การให้บริการ เอื้อเฟื้อและแบ่งปันกัน ตลอดจนรับผิดชอบร่วมกัน จากเป้าหมายที่ชัดเจน ผนวกกับความมุ่งมั่นจริงจังและทุ่มเทของผู้บริหาร คณาจารย์และนักเรียน จึงได้ร่วมกันฝ่าฟันจนประสบผลสำเร็จ เกิดการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ และเป็นแรงบันดาลใจและตัวอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆอีกด้วย จึงเชื่อมั่นว่า โรงเรียนบ้านหนองชากประโยชน์บุพการีอุทิศ จะยังคงพัฒนาสร้างเยาวชน ให้มีความรู้ความสามารถ รู้จักเสียสละ อดทน ซื่อสัตย์ ผ่านการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ เพื่อให้เป็นกำลังของประเทศสืบไป